สวัสดีครับ วันนี้จะพามาหาอะไรกินแซ่บๆกันที่ร้านตำกระฉูดอยุธยานะครับเป็นร้านอาหารอีสานที่รสชาติแซ่บแบบอีสานแท้ๆบรรยากาศดีมีดนตรีสดด้วยนะครับร้านนี้จะอยู่ริมถนนโรจนะอยุธยามาง่ายครับอยู่ติดถนนใหญ่แล้วก็มีที่จอดรถได้หลายคันให้ดูบรรยากาศที่ร้านก่อนครับโต๊ะก็จะมีทั้งโซนห้องแอร์แล้วก็ open air ครับมีโซนซุ้มไม้ไผ่ริมบึงสำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับส่วนอาหารก็จะเน้นไปทางอาหารไทยอีสานบางเมนูก็จะเป็นของป่าหายากมีตามฤดูกาลอย่างเช่นอึ่งไข่เนี่ยก็จะสั่งตรงมาจากอีสานเลยเขาจะมีเฉพาะฤดูฝนมีให้กินแค่ปีละครั้งเท่านั้นเดี๋ยววันนี้จะมีต้มอึ่งไข่หม้อไฟด้วยหม้อนี้สามร้อยห้าสิบบาทหลายคนที่ไม่เคยกินอยากรู้รสชาติว่าเป็นยังไงใช่ไหมครับคือมันเหมือนไข่ปลาแต่มันจะหนึบๆกว่ากินได้หมดเลยครับทั้งเนื้อทั้งไข่เพราะว่าเขาต้มมาเปื่อยเลยแล้วก็จะมีเห็ดเผาะนะครับเป็นเห็ดที่ปลูกไม่ได้มันจะขึ้นในป่าชื้นมีให้กินแค่ปีละครั้งเหมือนกันมาที่นี่ก็ต้องสั่งแกงเห็ดเผาะใส่ผักหวานใส่ใบมะดันแล้วก็ไข่มดแดงนะครับถ้วยละสองร้อยห้าสิบบาทให้เห็ดเผาะเยอะมากเนื้อสัมผัสของเห็ดเผาะเนี่ยมันจะกรอบๆกรุบๆมีไข่มดแดงมันๆด้วยนะครับน้ำแกงซดแล้วสดชื่นเพราะว่ามีกลิ่นของใบแมงลักต่อมาเป็นเมนูแนะนำของร้านสำหรับคนที่ชอบความใหญ่อลังการถ่ายรูปสวยๆแนะนำเป็นนี่เลยครับยำโคตรกระฉูดมีกุ้งสดปูม้าไข่หมึกแซลมอนหมูยอหอยแครงข้าวโพดโปะด้วยสามไข่ครับมีไข่แดงเค็มไข่ปลาริวกิวแล้วก็ไข่ปูใครอยู่อยุธยาไม่ต้องไปไกลถึงพัทยาชลบุรีแล้วนะครับมาที่นี่ก็มียำแบบนี้ให้กินเหมือนกันรสชาติก็เปรี้ยวแซ่บนัวถึงปลาร้ามากๆราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็นอกจากนี้จะมีเครื่องดื่มนะครับเป็นมะพร้าวปั่นแตงโมปั่นแล้วก็สตรอเบอรี่โยเกิร์ตแก้วละหกสิบบาทครับมาพิสูจน์ความแซ่บแบบอีสานขนาดแท้กันได้ที่ตำกระฉูดอยุธยานะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงไปจนถึง ห้าทุ่มวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ